สวัสดีครับก็อยู่ผมเชยครับ อยู่ในเกม ragnarok classic นะครับ วิดีโอนี้ก็ไปเก็บ map ไอ้นี่มาไปเก็บ map มังกรมาครับ map มังกรก็ตีไปทั้งหมดนะห้าชั่วโมงนะครับ map นี้มัน drop โอริเล็กนะครับ แล้วก็อีรูใหญ่อะได้ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขยะกันนะครับ ว่าได้อะไรบ้าง แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ใน map นี้ก็ดีพอสมควรเลยเนอะเหมาะสำหรับเลเวล หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า นะครับ มาเก็บที่นี่ แล้วก็ map นี้ map นี้ก็จะมีไอ้มังกรเขียวกับมังกรฟ้านะครับ มังกรฟ้าเนี่ยมันก็จะ drop Elu ครับ มังกรเขียวก็จะ drop โอริเล็ก เออ และที่สำคัญ map เนี้ยมัน drop ไอ้นี่ด้วย มัน drop ใบไว้เยอะมากอ่ะ เออ มัน drop ใบไว้แบบเป็นร้อยๆอันเลยนะครับ ถ้าเก็บห้าชั่วโมงอ่ะ เดี๋ยวคราวนี้เราก็ไปดูขยะกันเนอะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูขยะแล้วก็ของที่เราได้แล้วมันขายได้เท่าไหร่นะครับ เราก็ไปดูนี่ก่อน ไปดูแบบ ไปดูรีวิวว่าผมตีมังกรยังไงนะครับ ผมเอาแอส แอสซินอะ แล้วก็ให้พีทเดินตามนะครับ ก็มีกระต่ายตัวพ่วงไปด้วยเองนะครับ ก็ไปดู preview กันเพลินๆนะครับว่าตีมังกรสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยเป็นยังไงแบบเร่ง speed เลยนะ โอเคไปดูกัน โอเคครับ ก็มาคราวนี้เรามาดูขยะกันเนอะเนี่ยเห็นป่ะใบไว้ผมนะครับ ใบไว้ผมอะได้มาสองร้อยห้าสิบกว่าอันน่ะ เออเก็บประมาณห้าชั่วโมงนะครับ แล้วก็มาดูนี่ มาดูอีรูนะครับ ไฟไฟไม่ใช่นะไอไฟไม่ใช่นะครับ อีรูเล็กนะอีรูใหญ่นะครับสี่ก้อนน่ะ แล้วก็โอริเล็กสิบเอ็ดอันเลยนะครับ แล้วก็ขยะมันอีก ซึ่งซึ่งตอนเนี้ย ตอนนี้มันก็ขายได้น่าจะเยอะเลยแหละ เดี๋ยวลองเอาขยะไปขายนะครับ ไอ้แมปมังกรมันก็เหมาะสำหรับเลเวลหกสิบห้า เจ็ดสิบห้าเนี่ยมาเก็บกันได้นะ เพลินๆมันให้ อี เอ็กซ์ พี ตัวละ สองพัน กว่านะครับ เดี๋ยวเราเอาขยะไปขายกันก่อน ก็ลองมาเก็บแมปนี้กัน โอริอีรูเนี่ย drop กระจุยกระจายเลยเนี่ยโอ้ไอไอไอเกตมังกรก็อันละสองร้อยสามสิบ สองร้อยสามสิบสองนะครับ ขายได้เป็นแสนเลยนะครับ เก็บห้าชั่วโมง แล้วก็เขี้ยวมังกรเนี่ยอันละสองร้อยยี่สิบห้านะครับ สองแสนก็ไปแล้วนะครับ ยังไม่รวมโอริอีรูเลยนะ แล้วก็ อ่า แล้วก็เพชรเขียวนะครับ ผลึกเขียวอีกสองร้อยยี่สิบสามนะครับ แล้วก็หางมังกรอันนี้แพงจริงนะครับอันละห้าร้อยกว่าเลยนะครับ ก็สามแสนสี่นะครับ โอเค ได้สามแสนสี่นะ แล้วมีใบไว้อีก เดี๋ยวเราจดไว้นะ สามแสนสี่นะ แล้วก็ไปขายใบไว้นะครับ ใบไว้ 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 มี มีคนรับเท่าไหร่ล่ะ สามแสนสี่ใบไว้ โอ้โห ใบไว้แบบหมดเลยนะครับ ใบไว้แบบไม่มีเลย ไม่มีใครรับอีกแล้วเหรอ ใบไว้ โอเค เดี๋ยวผมเอาใบไว้ไปบวกแล้วกันเนอะ สามแสนสี่บวกใบไว้อีกสองร้อยกว่าอันนะ อันละสองร้อยห้าสิบนะครับ อันละสองร้อยห้าสิบเดี๋ยวผมคิดคำนวณก่อนนะ สองร้อยห้าสิบคูณสองห้าสองนะครับ มีอันละสองร้อยห้าสิบมีสองร้อยห้าสิบสองอันนะครับ ก็เท่ากับหกหมื่นสาม เมื่อกี้สามแสนเจ็ดถูกไหม ใช่ป่าวะ สามแสนเจ็ดสองแสนเจ็ดวะ ผมลืมเลย ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวผมค่อยกอวิดีโอกลับไปดูนะ แต่ใบไว้นะครับ ขายได้หกหมื่นสามนั่นเอง ใบไว้หกหมื่นสามนะ ใบไว้หกหมื่นสามแล้วก็ ขยายเท่าไหร่วะเมื่อกี้นี้ ลืมไปแล้ว ไม่ได้จดไว้ด้วย แต่เดี๋ยวเรามาขายโอริอีรูกันก่อนนะครับ อีรูก้อนละหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสาม อีรูก้อนละหมื่นสามห้า หมื่นสามห้าสิบ ขายไปสี่ก้อนก็ห้าหมื่นนะครับ บวกใบไว้หกหมื่นเป็นแสนแล้วอะถ้าบวกขยะไปสองสามแสนเลยนะ อีรูห้าหมื่นนะครับ แล้วก็โอริ Ori เก้าแสนหนึ่ง ห้าหมื่นบวกแสนหนึ่งบวกใบไว้นะครับ ก็เป็นสองแสนกว่า แสดงว่า map นี้ก็ได้เยอะมากเลยนะ ได้ประมาณเกือบครึ่ง M อ่ะ เก็บห้าชั่วโมงเนี่ยเกือบ ห้าร้อยเค ได้ ก็ราวๆนั้นแต่ไม่มีของ rare ตกมาเลยนะ map เนี้ย ของ rare ไม่ตกมาเลยนะครับ เออ ของ rare ไม่มีเลย การ์ดมันก็ไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ก็เอาไว้สำหรับเก็บเลี้ยวเพลินๆอ่ะ คนมันน้อยด้วยนะครับ มาล่า Ori อีรูเล่นนะครับ ตกชั่วโมงแล้วประมาณ หนึ่งร้อยเค ได้นะครับ เก็บขยะขายก็ หนึ่งร้อยเค ได้ ไม่มีอะไรมาก map นี้นะครับ ก็ประมาณเท่านี้ map มังกรนะครับ เก็บมา ห้า ชั่วโมง Ori อีรู Ori drop Ori เล็ก drop ไป สิบเอ็ด ก้อนนะครับ อีรูใหญ่ drop ไป สี่ ก้อน ก็ ก็ถ้าใครต้องการมาล่า Ori อีรูก็ map นี้ก็เหมาะสมเหมาะมากเลยนะ เออ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะพาไป map ต่อๆไปเรื่อยๆนะ อันนี้คือ map มังกรนะ อย่าลืมนะ ว่ากดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ให้ไม่พลาดวิดีโอหน้านะ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะครับ โยเนียมขอตัวไปแล้ว ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย